ช่อง Tam Jai To Day ตอนที่219คนชั่วย่อมถูกสวรรค์ลงโทษ เหล่าฉินยังไม่ทันได้เอารถกลับไปรับเจียงอันเฉิงก็งัดทักษะขับรถม้าที่ทิ้งร้างไปนานพาตัวตนเองกลับมาถึงจนครั้นก้าวขาลงมาก็พุ่งตรงไปหาเจียงซื่อทันที เจียงซื่อคิดว่าตนเองจะถูกบิดาต่อว่าแต่ไม่นึกว่าทันทีที่เจียงอันเฉิงอ้าปากคำแรกกลับเป็นการต่อว่าเจียงจั้นไอ้พี่รองเวรของลูกหน้า ตอนแรกที่มันแนะนำคนรถให้ลูกก็ตกปากรับคำอย่างดีว่านายคนนี้ซื่อสัตย์พึ่งพาได้ที่แท้แล้วสิ่งที่มันพูดเชื่อถือไม่ได้เลยสักคำ เจียงซื่อยิ้มเจือน ตอนที่รับเหล่าฉินเข้ามาทำงานในจวนนางไม่สะดวกออกไปดูเองจึงได้ไหว้วานให้พี่รองช่วยเป็นธุระให้ไม่คิดว่าจะเป็นการสร้างปัญหาให้พี่รองเอาตอนนี้ เจียงอันเฉิงยิ่งคิดก็ยิ่งแค้นที่เลวร้ายกว่านั้นคือไอ้ลูกเวรนั่นเอาม้าของข้าไปให้คนอื่นขี่หนำซ้ำเพื่อนพี่รองของเจ้ายังเป็นแค่ผู้ตรวจการชั้นผู้น้อยภายใต้การดูแลของใต้เท้าเจินหือถึงรูปลักษณ์จะหล่อเหลาแต่ก็ดันมาคลุกคลีกับพี่รองของลูกดูก็รู้ว่าเป็นพวกไม่เอาถ่าน มุมปากของเจียงซื่อกระตุกเล็กน้อย เพราะท่านพ่อมักจะโทษพี่รองอยู่เสมอ ฉะนั้นทุกคนที่ข้องแวะกับพี่รองจึงถูกเหมารวมว่าเป็นสหายเกเรไปเสียหมด แต่เมื่อสหายผู้นั้นคืออวิชีนางกลับไม่รู้สึกเห็นอกเห็นใจแต่อย่างใด เอาเถอะในเมื่อเป็นเช่นนั้นก็ปล่อยให้ความแค้นของท่านพ่อโหมต่อไปแล้วกัน เมื่อเจียงอันเฉิงได้ระบายอารมณ์โกรธออกมาบ้างก็ค่อยๆรู้สึกดีขึ้นแต่ไม่ว่าอย่างไรก็ต้องรอลูกชายกลับมาเสียก่อนไฟแค้นที่โหมกระหน่ำจึงจะถูกขจัดได้จนหมดสิ้น ซื่อเอ๋อเรื่องวันนี้ลูกไม่ต้องกลัวไป เพราะมันไม่เกี่ยวกับเจ้าเลยแม้แต่น้อยต่อไปหากไม่มีธุระจำเป็นใดๆเจ้าก็อย่าเข้าใกล้จวนนั้นอีกเป็นอันขาด ลูกทราบดีเจ้ากะ เมื่อรู้ว่าท่านป้าสะใภ้โหยซื่อโหดเหี้ยมถึงเพียงนี้หากมิใช่เหตุจำเป็นนางคงมิกล้าเฉียดกรายเข้าไปที่จวนนั้นอีก ครั้นเจียงอันเฉิงเห็นว่าใบหน้าของเจียงซื่อดูเรียบเฉยเป็นปกติก็รู้สึกเบาใจจึงยอมจากไปแต่โดยดี ในบริเวณนั้นจึงเหลือเพียงนายหญิงและสาวรับใช้อาหมานจึงถามขึ้นอย่างอดไม่ได้ว่าคุณหนูคุณหนูชิงเสวียร้ายออกปานนั้นและยังมีชิงอีสาวรับใช้ที่หายตัวไปนั่นอีก คนจิตใจเน่าเฟะพวกนี้ควรปล่อยไปง่ายๆเช่นนี้หรือเจ้ากะพวกนางทำเรื่องเลวร้ายมีต้องรับโทษเลยหรือเจ้ากะ เจียงซื่อยิ้ม คนชั่วย่อมถูกสวรรค์ลงโทษ คนที่คอยบงการอยู่เบื้องหลังซูชิงเสวียคือท่านป้าสะใภ้โหยซื่อแต่เพราะมารดาบังเกิดเกล้าของซูชิงเสวียฆ่าซูชิงอี้ ฉะนั้นชะตาชีวิตของซูชิงเสวียในกำมือของท่านป้าสะใภ้จะทนได้สักกี่น้ำ ส่วนชิงอีผู้เป็นสาวรับใช้นั้นเจียงซื่อไม่เคยเห็นนางอยู่กับท่านป้าสะใภ้มาก่อน เห็นได้ชัดว่าเป็นบ่าวรับใช้ที่มิได้สลักสำคัญแต่อย่างใดไม่แน่ว่าอาจเป็นความตั้งใจที่จะหาคนที่ไม่เป็นที่สะดุดตามาทำเรื่องเช่นนี้แต่แรก สุดท้ายแล้วบ่าวรับใช้ที่ทำเรื่องน่าละอายแทนเจ้านายย่อมถูกฆ่าปิดปากหรือไม่ก็คงถูกส่งตัวไปอยู่แดนไกล แท้จริงแล้วป้าสะใภ้โหยซื่อที่เป็นตัวการของเรื่องนี้ก็ได้รับโทษไปเรียบร้อยแล้ว เพราะจะมีโทษสถานใดที่หนักหนาไปกว่าการที่ผู้เป็นมารดาต้องมาฝังศพลูกตัวเองทว่ายังมีเรื่องที่เจียงซื่อยังไม่ทราบคือไม่กี่วันหลังจากนั้นมีคนพบศพสาวรับใช้นางนั้นที่ทะเลสาบจวีสยาแต่ผู้คนในจวนต่างทึกทักว่าเป็นเพราะคุณชายรองต้องการหาผีตัวตายตัวแทนโหยซื่อฮูหยินแห่งจวนอีหนิงโหจัดการคนที่กระจายข่าวคมลอยนี้ เป็นเหตุให้เรื่องนี้มิได้ถูกแพร่งพรายออกไป เรื่องราวเป็นไปตามที่เจียงซื่อเคยว่าเอาไว้คือคนชั่วย่อมถูกสวรรค์ลงโทษคนที่มีเจตนาร้ายไม่ว่าจะเป็นคนสั่งการหรือคนที่ลงมือล้วนได้รับบทลงโทษทั้งสิ้น ภายในห้องทรงพระอักษรจิงหมิงฮ่องเต้กำลังง่วนอยู่กับการอ่านบทละครเพียงลำพังทว่าเนื้อความในนั้นได้จุดประกายความคิดบางอย่างเนื่องจากก่อนหน้านี้เขาได้ถามไถ่ถึงการทำงานของเหล่าองค์ชายกับขุนนางใหญ่จากหกกรม ว่าไปแล้วหมู่นี้บรรดาองค์ชายก็สร้างเรื่องมาให้จิงหมิงฮ่องเต้พะวงอยู่เป็นระยะระยะเขาจึงคิดว่าพวกลูกตัวดีทั้งหลายนี้คงจะว่างเกินไปในแต่ละวันหากไม่หาเรื่องสนุกใส่ตัวก็รังแต่จะหาเรื่องทะเลาะวิวาท จึงได้ส่งพวกเขาเข้าไปฝึกงานในหกกรมเพื่อจะได้สร้างคุณประโยชน์แก่ราชสำนัก ลึกๆแล้วในใจจิงหมิงฮ่องเต้มีอาจยอมรับว่าตนเองรู้สึกอิจฉาลูกเจ้าพวกลูกเวรพวกนี้ใครอยากออกไปเที่ยวเล่นก็ไปได้ใครอยากจะหาเรื่องชวนทะเลาะก็ทำได้หนำซ้ำการลวนลามสตรีนางไหนก็มิได้ถือเป็นเรื่องใหญ่อะไรแต่กับเขาที่ต้องตื่นเช้าก่อนไก่ขันทั้งยังต้องอาอกว่าราชการในท้องพระโรงและตรวจฎีกาที่เหล่าขุนนางนำมาถวายด้วยความระมัดระวังแม้แต่การอ่านบทละครยังต้องหลบหลบซ่อนๆเพราะเกรงว่าหากถูกจับได้จะถูกกล่าวโทษการเป็นลูกสบายกว่าการเป็นพ่อเป็นไหนๆคนเป็นพ่อจะมีทางได้เริงรมสมใจบ้างหรือไม่ แน่นอนว่าคงเป็นไปไม่ได้ จิงหมิงฮ่องเต้ได้ฟังเหล่าขุนนางใหญ่จากหกกรมกราบทูลเพื่อเบี่ยงประเด็นก็อดเลิกคิ้วเสียไม่ได้ องค์ชายทรงปรีชายิ่งนักองค์ชายมิทรงถือตัวองค์ชายนี่ยังต้องฟังวาจาไร้สาระเหล่านี้อยู่หรือไม่มีความคืบหน้าใหม่ๆบ้างเลยหรืออย่างไร เสนาบดีกรมอาญาเป็นคนไหวพริบดีครั้นเห็นพระพักตร์ไม่สบอารมณ์ขององค์ฮ่องเต้ก็นึกเรื่องหนึ่งขึ้นมาได้จึงรีบกราบทูลฮ่องเต้เยี่ยนอ๋องเพิ่งจะเสด็จไปช่วยผู้ตรวจการศาลาว่าการพระนครไขดีเป็นคดีที่หลานชายแห่งจวนอีหนิงโหตกน้ำพะยะค่ะ เมื่อจิงหมิงฮ่องเต้ได้ยินก็รู้สึกสนใจขึ้นมาทันทีฮึ่มคดีความอะไรกัน เสนาบดีกรมอาญาจึงรีบกราบทูลคดีความนั้นโดยสรุปให้กับฮ่องเต้จิงหมิงในตอนท้ายยังกล่าวชื่นชมอีกว่าผู้ตรวจการศาลาว่าการพระนครยังกล่าวชมว่าเยี่ยนอ๋องทรงละเอียดรอบคอบประสูติมาพร้อมพรสวรรค์พะยะค่ะ จิงหมิงฮ่องเต้ได้ฟังก็ปลื้มปีติยิ่งนักรีบสั่งให้เหล่าขุนนางกลับออกไปและให้ขันทีพานไหไปเชิญอวิจินเข้าวังทันที อวิจินที่เพิ่งร่ำสุรากับเจียงจ้านและแอบสืบความเป็นไปของเจียงซื่อเมื่อครู่พาเจ้าสุนัขตัวใหญ่กลับไปที่เรือน เมื่อกลับไปถึงก็พบพานไหยืนอยู่ข้างต้นพุทราคอคดที่หน้าประตู องค์ชายฮ่องเต้ทรงมีรับสั่งให้มาเชิญองค์ชายเสด็จเข้าวังพะยะค่ะ ในตาของอวิจินกลับมาเป็นประกายดังเดิมรบกวนกงกงรอสักครู่ข้าจะรีบไปเปลี่ยนอาภรณ์เดี๋ยวนี้ หลังจากนั้นไม่นานอวิจินที่จัดแจงเสื้อผ้าอาภรณ์เรียบร้อยแล้วก็ตามพานไหเข้าไปในวัง ฮ่องเต้เยี่ยนอ๋องขอเข้าเฝ้าพะยะค่ะ ทันทีที่อวิจินย่างกรายเข้ามาใกล้จิงหมิงฮ่องเต้ก็ได้กลิ่นสุราจางๆจากตัวของลูกชาย กลิ่นนั้นสร้างความไม่พอใจให้แก่จิงหมิงฮ่องเต้ ร่ำสุรามาตั้งแต่หัววันเลยงั้นหรือ เจ้ามาจากไหน อวิจินตอบตามความจริงเพิ่งดื่มสุรากับสหายเมื่อครู่พะยะค่ะ ขณะที่กำลังกลับเรือนก็บังเอิญพบกับพานกงกงเข้าพอดี ช่วยยามนี้เจ้ามิต้องทำงานหรอกหรือ ลูกติดตามผู้ตรวจการศาลาว่าการพระนครไปสืบคดีคนจมน้ำ มีเรื่องน่ายินดีเล็กน้อยจึงได้เรียกสหายมาดื่ม 2-3 จอกพะยะค่ะ ครั้นเห็นใบหน้าขึ้นสีแดงจางๆของลูกชายในใจของจิงหมิงฮ่องเต้ก็ลอบถอนหายใจเบาๆลูกชายที่เติบโตอยู่นอกวังคงปราดเปรื่องไม่สู้ลูกชายที่เติบโตขึ้นในวังคงถูกเอาเปรียบได้ง่ายๆแต่ไม่ว่าอย่างไรแล้ว ก็ต้องถือว่ามีความรับผิดชอบไม่น้อย จิงหมิงฮ่องเต้คิดสายตาที่มองไปที่อวิจินอ่อนโยนลงพลางถามตั้งแต่เจ้ากลับมามีสหายที่ไหนบ้างแล้วล่ะ ลูกมีสหายเพียงคนเดียวพะยะค่ะ เขาเป็นคุณชายรองแห่งจวนตงผิงปัวแต่จนบัดนี้เขายังไม่ทราบสถานะที่แท้จริงของลูกพะยะค่ะ จวนตงผิงปัวจิงหมิงฮ่องเต้ใคร่ครวญก่อนจะระลึกขึ้นได้ข้านึกออกแล้วจวนตงผิงปัวที่มั่นหมายกับจวนอันกัวกง แต่สุดท้ายแล้วก็ถอนมั่นเหตุเพราะลูกชายคนเล็กของอันกัวกงจะปลิดชีพตัวเองตามนางในดวงใจถูกต้องหรือเปล่า อวิจินทำสีหน้างุนงงลูกมิทราบพะยะค่ะ เจ้าเพิ่งกลับมาอยู่ที่เมืองหลวงได้ไม่นานไม่ทราบเรื่องพวกนี้ก็มิใช่เรื่องแปลก จิงหมิงฮ่องเต้มองดูแววตาเป็นประกายของลูกชายพลางยิ้มจริงสิ ลูกชายคนเล็กของอันกัวกงนับเป็นลูกผลินกลุ้นฝ่ายมารดาของเจ้าเจ็ดเจ้าคิดอย่างไรกับเรื่องนี้ ใบหน้าของอวินชะงักไปทันทีและเอ่ยด้วยน้ำเสียงเย็นชาว่าลูกคิดว่าคนอย่างจี้ซานไร้ความรับผิดชอบ หญิงสาวที่ถูกถอนมั่นช่างโชคร้ายเกินกว่าจะบรรยายได้เหตุเพียงเพราะเข้าไปพัวพันกับคนอย่างเขา ฮ่องเต้จิงหมิงลูบคางพลางคิด ความคิดของเจ้าเจ็ดช่างแตกต่างจากคนอื่นๆเสียจริง ในตอนแรกที่ได้ยินเรื่องนี้เขาเพียงแต่รู้สึกประหลาดใจแต่ไม่ทันคิดเลยว่าคุณหนูจวนตงผิงปัวที่ถูกถอนมั่นจะต้องประสบชะตากรรมเช่นไร เมื่อคิดได้ดังนั้นจิงหมิงฮ่องเต้คิดว่าตนเองควรทำอะไรบางอย่างในฐานะประมุข อื้อมาคิดคิดดูแล้วคงต้องหาโอกาสตกรางวัลให้คุณหนูนั่นเสียหน่อย ช่อง Tam Jai To Day ตอนที่220แตกต่าง จิงหมิงฮ่องเต้มีสถานะเป็นถึงประมุขและประมุขก็มีอาจทำตามอำเภอใจตนเองนอกจากบรรดาองค์ชายแล้วกับเหล่าขุนนางก็มิใช่ว่าใครจะให้รางวัลก็ให้รางวัลใครอยากจะลงโทษก็ออกคำสั่งลงโทษ แม้ว่าเขาจะรู้สึกเห็นใจคุณหนูผู้เคราะห์ร้ายอย่างไรก็มิอาจมอบรางวัลตามอำเภอใจ เพราะหากฝ่ายตรวจการชี้ความผิดในฐานหลงเสน่ห์สตรีเพศและหวังจะขยับขยายวังหลังจะทำเช่นไร เมื่อขบคิดได้เช่นนั้นจิงหมิงฮ่องเต้จึงหันมองหน้าลูกชายส่งยิ้มพลางบอกจะว่าอย่างไรเขาก็เป็นลูกพี่ลูกน้องของเจ้า อย่าไปพูดให้เสียหายเช่นนั้นเลย ใบหน้าของอวิจินมิได้แสดงความรู้สึกใดๆลูกว่าไปตามเหตุผลหาใช่เพราะสายเลือดเดียวกัน ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลหรือด้วยสายเลือดสุดท้ายแล้วก็ทำเพื่ออาซื่อทั้งนั้นจะช้าจะเร็วเขาก็ต้องคิดบัญชีกับคนช่วยอย่างจี้ชงอี้แทนอาซื่อให้ได้ จิงหมิงฮ่องเต้ถอนหายใจเจ้าน่าเหมาะจะทำงานกับเจินซื่อเฉิงแล้วล่ะ เป็นคนตรงไปตรงมาเช่นนี้แม้แต่วาจารื่นหูยังพูดไม่เป็นไม่เหมือนเชื้อพระวงศ์เลยสักนิด ทว่าไม่ทราบด้วยเหตุผลใดถึงแม้จิงหมิงฮ่องเต้คร้านจะใส่ใจแต่ลึกๆก็อดเป็นห่วงไม่ได้ เจ้าทำงานได้ไม่เลว อีกหน่อยก็ทุ่มเทให้มากขึ้นออกไปได้แล้ว ลูกทูลลาเสด็จพ่อพะยะค่ะแม้จะเดินออกนอกประตูวังไปแล้วอวิจินก็ยังคงงงงวยอยู่ว่าสุดท้ายแล้วตนถูกเรียกเข้าวังมาด้วยสาเหตุใด ชายหนุ่มหันหลังกลับไปมองกำแพงวังที่สูงตระหง่านอีกครั้งในตาสีนิลคู่งามรีลงเล็กน้อยเนื่องจากแสงจ้าที่สาดส่องลงมา พานไหขันทีอาวุโสเฝ้ามองภาพเบื้องหน้าด้วยความคิดที่ว่าองค์ชายเจ็ดที่กำลังเสด็จออกจากวังในขณะนี้แตกต่างไปจากองค์ชายเจ็ดในขณะที่เขาไปเชิญมาเข้าเฝ้าฮ่องเต้ แต่ครั้นจะให้บอกว่ามีสิ่งใดแตกต่างออกไปกลับไม่สามารถอธิบายออกมาเป็นคำพูดได้ บางทีองค์ชายคงจะยังไม่คุ้นเคยกับกรอบธรรมเนียมของวังหลวงกระมัง พานไหกลับเข้าไปในวังและรายงานฮ่องเต้จิงหมิงว่าอวิจินกลับออกไปเรียบร้อยแล้ว จิงหมิงฮ่องเต้วางหนังสือบทละครที่บังหน้าลงและเหลือบมองไปที่พานไหพลางถามขึ้นว่าเจ้าว่าเยี่ยนอ๋องเป็นคนอย่างไร พานไหตัวสั่น เขาจะพูดวิพากษ์วิจารณ์องค์ชายได้ก็ต่อเมื่อเขาเสียสติไปแล้วเท่านั้น บ่าวมิค่อยคุ้นเคยกับเยี่ยนอ๋องจึงมิอาจกราบทูลได้พะยะค่ะ จิงหมิงฮ่องเต้จ้องไปที่พานไหครู่หนึ่งก่อนจะหัวเราะออกมาเอาเถอะเจ้าไปเถอะ อาจเป็นเพราะเขาเองก็ไม่ต่างอะไรกับเหล่าองค์ชายที่เกิดและเติบโตในวัง ฉะนั้นเมื่อได้พบกับอวิจินที่เติบโตมาท่ามกลางไพร่ฟ้าประชาชนทั่วไปจึงยากจะเข้าใจความเป็นไปของเขา เพียงแต่ว่าจิงหมิงฮ่องเต้ก็มิทันรู้ตัวเลยว่าหากมนุษย์เราเกิดความสงสัยใคร่รู้ในตัวอีกคนแล้ว มักจะมีความรู้สึกเห็นอกเห็นใจเกิดขึ้นตามมาด้วย จำต้องรู้จักอดทนอดกลั้นให้มากขึ้นจึงจะสามารถรับรู้ได้ว่าอีกฝ่ายกำลังทำอะไร การกระทำของฮ่องเต้ผู้มีอำนาจสูงสุดสร้างความสงสัยให้แก่ผู้คนจำนวนมากหลังจากจิงหมิงฮ่องเต้ได้ถามไถ่ความเป็นไปจากเหล่าขุนนางหกกรมและได้เรียกเยี่ยนอ๋องมาเข้าเฝ้าเป็นการส่วนตัว อีกทั้งยังสั่งให้พันไหซึ่งเป็นขันทีอาวุโสออกไปส่งด้วยตนเองทำให้คนอื่นๆเริ่มคาดเดากันไปต่างๆนานา หรือว่าเยี่ยนอ๋องได้รับความโปรดปรานจากฮ่องเต้อย่างนั้นหรือ หรือจะเป็นคู่แข่งไท่จื่อคนไร้ตัวตนเช่นนี้จะมีใครกล้าเอาองค์ชายที่ถูกเลี้ยงดูท่ามกลางสามัญชนมาเทียบชั้นกับไท่จื่อผู้ทรงประทับอย่างมั่นคงในวังตะวันออกได้เล่า องค์ชายที่ได้รับความโปรดปรานในสายพระเนตรฮ่องเต้กับองค์ชายที่ไม่อยู่ในความทรงจำของฮ่องเต้ย่อมแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง ถึงเยี่ยนอ๋องจะมิอาจเทียบชั้นกับไท่จื่อได้ทว่าเขาจะช่วยผู้อื่นให้ชิงบัลลังก์ไท่จื่อไม่ได้เชียวหรือ อย่างเช่นชีอ๋ององค์ชายสี่ ครั้นจะพูดไปแล้วในบรรดาองค์ชายทั้งหมดชีอ๋องก็นับว่าเป็นผู้ที่ได้รับความนิยมสูงสุด ทั้งยังเป็นผู้ปรีชาสามารถและเพียบพร้อมไปด้วยคุณธรรม เหล่าสนมในวังเป็นกลุ่มคนแรกๆที่ได้ทราบข่าวนี้ครั้นเสียนเฟยได้รับรู้เรื่องราวที่เกิดขึ้นความคิดของนางก็เปลี่ยนไปทันที เดิมที่นางมองว่าเจ้าเจ็ดเป็นพวกไม่เอาถ่านแต่พอมาวันนี้กลับรู้สึกว่าเป็นคนใช้การได้ดีทีเดียว องค์ชายสี่มีแววกว่าใครทั้งหมดเสียดายก็แต่ประสูติช้าเพียงไม่กี่ปีเท่านั้นแต่หากมีแรงสนับสนุนจากพระอนุชาที่ได้รับความโปรดปรานจากฮ่องเต้หนทางข้างหน้าก็คงง่ายดายขึ้นมาก เสียนเฟยทราบดีว่าการเป็นที่โปรดปรานของฮ่องเต้นั้นเป็นอย่างไรซึ่งดูตัวอย่างได้จากองค์ชายหก ในเวลานั้นพระสนจ้วงพระมารดาขององค์ชายหกเป็นผู้มีวาทศิลป์โดดเด่นแต่ครั้นพอชันสามารถเข้าก็มิได้เป็นที่โปรดปรานเฉกเช่นที่ผ่านมาแต่เพราะมีองค์ชายหกที่เป็นที่โปรดปรานของฮ่องเต้เมื่อใดที่เขาสร้างความสรานให้แก่ฮ่องเต้ได้ฮ่องเต้ก็มักจะเสด็จเข้าไปหาจ้วงเฟย ฉะนั้นทั้งตำแหน่งเล็กใหญ่ในวังหลวงจึงไม่มีผู้ใดกล้าดูแคลนจ้วงเฟย เสียนเฟยเป็นคนตัดสินใจทำสิ่งใดได้อย่างว่องไวทันทีที่อวิจินกลับมาถึงเรือนในตรอกชเวียจือ ขันทีคนสนิทของเสียนเฟยก็รีบนำของกำนันจำนวนมากมาถวายถึงที่ เอ้อหนิวยืนขว้างอยู่ที่หน้าประตูไม่ให้ขันทีผู้นั้นเข้าไป ขันทีเอ่ยเสียงแหลมไอ้เจ้าสัตว์หน้าขนอย่ามาขวางทางข้า แค่เอ้อหนิวได้ยินก็ฉุนขึ้นมาทันที มันกระโจนเข้าใส่จนขันทีจนเขาล้มลงไปกองกับพื้นจากนั้นมันก็เข้าไปงับก้นของขันทีผู้นั้น ขันทีร้องโหยหวนพวกเจ้าตายแล้วหรืออย่างไรไฉนจึงไม่รีบมาไล่ไอ้สัตว์หน้าขนนี่ หลงต้านประสานมือไว้ที่อกเป็นเชิงคารวะพลางเอ่ยเตือนด้วยรอยยิ้มเอ้อหนิวเป็นถึงแม่ทัพเซี่ยวเทียนชั้น5เป็นตำแหน่งที่ฮ่องเต้ทรงแต่งตั้งโดยพระองค์เอง เมื่อ3 ปีก่อนมีเหตุสู้รบกันระหว่างต้าโจวและหนานหลานนายท่านได้รับบาดเจ็บสาหัสเอ้อหนิวเข้าไปกัดศัตรูที่กำลังจะทำร้ายเจ้านายที่กำลังเข้าใกล้ความตายอยู่รอมร่ออีกทั้งยังลากเจ้านายออกมาจากกองซากศพเหล่านั้น เป็นเหตุให้ขาข้างหนึ่งของเอ้อหนิวใช้การไม่ได้ เอ้อหนิวไม่เพียงแต่ช่วยชีวิตองค์ชายเท่านั้นเพราะคนที่ถูกเอ้อหนิวกัดตายคือท่านอ๋องแห่งหนานหลานสงครามขยายวงกว้างเข้ามาถึงเมืองหลวงแม้เอ้อหนิวเป็นเพียงสุนัขตัวหนึ่ง ทว่าจิงหมิงฮ่องเต้ก็มิได้ทรงสดับฟังเสียงทัดทานของเหล่าขุนนางแต่ทรงมีพระราชโองการแต่งตั้งเอ้อหนิวขึ้นเป็นแม่ทัพเซี่ยวเทียนชั้นห้า ครั้นหลงต้านว่าจบขันทีผู้นั้นก็ชะงักไปทันทียังคงสับสนว่าเรื่องที่ได้ยินนั้นเป็นเรื่องจริงหรือเรื่องแต่ง หลงต้านหัวเราะเยาะเพิ่งผ่านมา3 ปีกลับไม่มีผู้ใดจำเรื่องนี้ได้แล้วหรือว่าพวกเจ้าต้องการจะดูเหรียญทองแดงที่คอของท่านแม่ทัพเซี่ยวเทียน เมื่อเอ้อหนิวได้ยินดังนั้นก็ปล่อยปากที่งับอยู่และเหยียดตัวขึ้นพลางสะบัดให้เหรียญทองแดงขยับลงมาอยู่ที่กลางลำคอ สุนัขตัวใหญ่ท่าทางสง่างามและน่าครั่นคร้ามหันไปจ้องมองเหล่าขันทีที่ยืนนิ่งเป็นท่อนไม้ เห็นแล้วใช่ไหมหากว่ากันตามจริงแล้ว ยามที่พวกเจ้าพบกับเอ้อหนิวควรจะทำความเคารพเสียด้วยซ้ำไปและนี่ยังจะตีมันอีกหรือเปล่ารู้หรือไม่ว่าโทษของการหมิ่นเบื้องสูงเช่นนี้จะต้องเข้าคุกสถานเดียว เหล่าขันทีงงงันหนักกว่าเก่าพลางเบนสายตาลงไปมองหัวหน้าขันทีที่อยู่ที่พื้นอย่างเสียมิได้ หัวหน้าขันทีลูบก้นตัวเองพลางยันร่างขึ้นมาด้วยความยากลำบากจากที่จะอ้างพระนามเสียนเฟยเพื่อข่มขวัญ กลับต้องมาพบคมเขี้ยวของเจ้าสุนัขตัวใหญ่เสียเอง หัวหน้าขันทีกลัวจนตัวสั่นเขารีบวิ่งกลับไปด้วยความอับอาย เหล่าขันทีที่เหลือต่างก็กระจัดกระจายไปตามๆกัน ในชั่วพริบตาความสงบก็กลับมาเยือนมีเพียงของกำนันส่งแสงพร่างพราวที่ถูกกองทิ้งไว้ที่พื้น เอ้อหนิวเหยียบข้ามสิ่งของพวกนั้นและเดินเข้าไปคลอเคลียมืออวีจินที่เดินมาเงียบๆอย่างออดอ้อน ใบหน้าเย็นชาของอวีจินปรากฏรอยยิ้มบางๆชายหนุ่มเอื้อมมือไปลูบหัวเอ้อหนิวพลางบอกทำได้ดีมากเดี๋ยวให้หลงต้านไปซื้อเนื้อวัวตุ๋นซีอิ๊วมาให้ ฮ่องฮ่องเอ้อหนิวเห่าอย่างพอใจแล้วเดินเบียดเจ้านายเข้าไปแทะกระดูกของตัวเองต่อ ใต้ร่มเงาของต้นไม้กลิ่นหอมของเนื้อติดกระดูกในกะละมังโชยไปทั่วเอ้อหนิวเลือกกระดูกชิ้นที่ต้องตาที่สุดขึ้นมาแทะหางใหญ่ๆของมันส่ายไปมาครั้งแล้วครั้งเล่า อื้มได้กินกระดูกเช่นนี้หากมีนายหญิงอยู่ด้วยชีวิตของเจ้าสุนัขคงจะสมบูรณ์แบบ หลงต้านหันไปมองของกำนันที่กองอยู่ที่พื้นพลางหันไปมองสีหน้าเย็นชาของอวิจินและถามลองเชิงไปว่าเจ้านายต้องการให้บ่าวเอาของพวกนี้ไปโยนทิ้งข้างถนนหรือไม่ขอรับ อวิจินยิ้มเยาะเหตุใดถึงต้องโยนทิ้ง ของดีก็เก็บไว้ใช้ เขาไม่เคยทำเรื่องโง่เขลาโดยการนำความโกรธเกลียดที่มีต่อตัวบุคคลไปลงกับสิ่งของ จะดีจะร้ายล้วนแต่เป็นเรื่องของการกระทำมิได้เกี่ยวข้องกับวัตถุสิ่งของ เอ้อหนิวก่อเรื่องเช่นนี้ผู้คนที่สนใจเป็นทุนเดิมจึงรับรู้ความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้น เดิมทีไท่จือวางแผนจะหาโอกาสกำจัดอวิจินเงียบๆจะได้ไม่มีใครร่วมมือกับองค์ชายสี่สร้างเรื่องปวดหัวให้กับตนในภายหลังแต่พอมาวันนี้ได้ยินว่าแม้แต่คนของเสียนเฟยยังมิอาจผ่านประตูตรอกเชวียจือเข้าไปได้ก็ปีติยินดียิ่งนัก คือดูเหมือนว่าเขาจะไม่ต้องรีบร้อนเป็นตัวร้ายเพราะเจ้าเจ็ดแปลกแยกจากพี่น้องคนอื่นๆโดยสิ้นเชิง